เที่ยวคำชะโนดนำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศดีสวยงามมากเลยจ้าทุกคน คำชะโนดอุดรธานีจ้าเพื่อนๆ
ปลาลูกปลาแล้วพ่วนมาเบิ่งปลาปลาเยอะเลยค่ะ
โอ้ยสิที่ยายต้นชะโนดที่ว่าจะว่าคือบักเป็นต้นบักพร้าว โอ้ก็คืออีเหลียเนาะ
ปลาเยอะไหมคะ ไปพวก
จังใดจังว่านักสะดำเที่ยวว่าติ บ่ไกลถ้าเฮามาจากบ้าน คำชะโนดพี่น้องเที่ยวชมกันนะจ๊ะ
อ่านได้หลายเลย
โอ้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง
ถ่ายรูปเด้อ
เออปูเอ้ยผมสารลูกหลานนี่ดีมีแห้งลำด้วย
สุขภาพแข็งแรงสิได้มาใหม่ให้ลูกหลานลำลำรวยๆได้มาหาปูใหม่
มาหาปูใหม่ บ่หลายดอกที่สองใบก็พอแล้ว
ตัวสองตัวก็ได้มา มาฝนตกหมด
นี่ละปีผ้าอีแม่มากับยายอ้วนก็ย่างนำมื้อนี่ล่ะ อีแม่ก็เอ็นอีอันกับยายเอ็ดได้กอดคอกันอยู่
คำชะโนดเพิ่นว่าจังโอ้ สูงมันใหญ่เป็นตาย้านดีจัง นั่นละ ปานต้นนั่น
โอ้ เป็นเนี่ยพี่น้องเคยเห็นต้นชะโนดบ่ยายนวลก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะบ่
เป็นตาย้านดี
โอ้วิเวกว่างเวงขนาดได้พี่น้อง <laughs> ต้นชะโนดพะนะพี่น้อง โอ้ก่อนจะเข้ามาซะพ่อถามยายเพิ่นว่าคล้ายๆต้นมะพร้าว เนี่ย นี่พี่น้อง ต้นชะโนด โอ้เป็นจังซี่เนาะ เป็นที่มาเนาะ ที่มาของดอนชะโนดโอ้ คำชะโนด อัน สมพ่อเพิ่นเอิ้นดอนชะโนดเนาะคำชะโนดล่ะเนาะมีแต่อันนี้เป็นดอนอยู่แหม ต้นชะโนดแหม ป๊าดพี่น้อง สุดยอดเลย
นายนวลไปถ่ายคอนเทนต์แล้วนายนวล
ต้นชะโนด พูดอะ
สวัสดีค่ะ ไอ้สวย
ต้นชะโนดเบ้ย นี่ต้นเพิ่นพี่น้องเนี่ย
เออไอ้สวยล่ะ
อายสวยเหรอ
หัวเจ้าของสวย
โอ้ย
ไอ้
อาอายสวยมาก
ไอ้สวยมากสวยไหมคะ
ต้นชะโนดพี่น้อง
ว่าไอ้สวย
เก่งจังเลยเดิน
จ้า
เบิ่ง
ขอบคุณค่ะ คุณ
ต้นชะโนด โอ้ต้นนี้เพิ่นล่มพี่น้อง ล่มกล้วยกันเลย
พี่ว่นจะเดินนะยาย ไอ้สวยไหม ไอ้สวยมากเลย
โอ้ยต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ต้นชะโนดพี่น้อง นี่พี่น้องต้นชะโนด ต้นชะโนดต้นชะโนด ไอ้นวลก็เพิ่งเคยเห็นเนาะจ้ะทุกคน โอ้ ถามยายก่อนเขามาเพิ่นว่าคล้ายๆต้นมะพร้าวพะนะเพิ่นเคยเห็นตาสมัยเพิ่นเคยอยู่หรอก เพราะว่าเราก็เคยอยู่แถวนี้แม่จ้ะทุกคน แถวดอนชะโนด พอมีครอบครัวแล้วก็ไปอยู่หนองบัวลำพูจ้าทุกคน นี่
ทีเราก็เดินย้อนไปได้ ตังค์แล้วใช่ไหม ประมาณ วิวิ วินะสิบวิ สิบวิ
ทีนี้นะครับพี่น้องเมื่อนั่งได้จุดได้ที่แล้วนะครับผมก็จะขอแนะนำในการกราบไหว้ปู่ย่าถูกวิธีด้วยพี่น้องเด้อท่านใดมีบายสีนะครับพี่น้องให้หันหน้าบายสีเข้าหาตัวเราเลยครับผม อามาปูบุรีนั้นนะครับพี่น้องก็ให้แก่นิดนึงพอเป็นรูพอมีกลิ่นมีอายออกเด้อพี่น้องเด้อเราก็จะได้เข้าสู่พิธีที่ถูกต้อง อยากจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่ย่านั้นพี่น้องมีปัจจุปัจจัยก็ฝากเสียนบายสีดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ของท่านติดแนบไว้ก็ได้นะครับที่เราจะได้ขอเปิดโชคเปิดลาภ
เอ๊ะอันนี้มันต้นอิหยังวะพี่น้อง ต้นใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวขึ้นไปมันมีใบมันใบอิหยังต้นอิหยัง
เปิดหน้าที่การงานเปิดดวงบารมีวาสนาให้กับตัวเรานะครับที่ได้มาพึ่งพาไปบุญพ่อปู่ย่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่ครอบครัวเลยนะครับหรือว่าท่านใดไม่มีดอกไม้พวงมาลัยเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะครับเรามี
อือ
สิบนิ้วเราก็ประนมมือขึ้นกล่าวคำบูชาขอโชคขอลาภกับปู่กับย่าได้เหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อหรือว่าอยากจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่ย่านะครับไม่มีดอกไม้